เช็คดวงเด็ดเจ็ดวันเกิดนะคะประจำเดือนกุมภาพันธ์นี้ค่ะ ท่านผู้ชมทุกท่านกลับมาพบกันเช่นเคยค่ะเช็คดวงเด็ดเจ็ดวันเกิดนะคะประจำเดือนกุมภาพันธ์สองพันหกสิบเจ็ดนี้นะคะใครเกิดอาทิตย์จันทร์อังคารพุธศุกร์เสาร์นะคะรอฟังเลยค่ะเริ่มต้นจากคนเกิดวันอาทิตย์นะคะดวงการงานค่ะคุณขาดิฉันบอกเลยค่ะคุณกำลังโดนท้าทายในเรื่องของโปรเจกต์ยักษ์ค่ะคุณขาอยากจะบอกคุณแบบนี้นะคะใครเกิดวันอาทิตย์ค่ะถ้าเกิดมีเจ้านายให้งานที่ยากหน่อยหรือมีงานที่มันเข้ามาโดยที่คุณรู้สึกว่าไม่อยากทำคุณต้องทำนะคะถ้าเกิดคุณทำแล้วค่ะโอกาสครั้งสำคัญจะเกิดขึ้นโดยเฉพาะเรื่องงานถือว่าดีมากสำหรับคนเกิดวันอาทิตย์ค่ะส่วนเรื่องการเงินดิฉันไม่ห่วงค่ะคุณขาเพราะที่ผ่านมาคุณเหนื่อยหน่อยค่ะแล้วปีนี้โดยเฉพาะเดือนกุมภาพันธ์สำหรับคนเกิดวันอาทิตย์นะคะดวงการเงินจะเหลือกินเหลือใช้เหลือเก็บเหลือเฟือมากขึ้นอันนี้ถือว่าดีขึ้นในเรื่องการเงินค่ะ มาสู่เรื่องความรักนะคะบอกเลยค่ะใครที่โสดอยู่ยังไม่อยากมีความรักเพราะคุณสบายใจคุณขาคนเกิดวันอาทิตย์ค่ะที่ผ่านมาต้องบอกนี้ค่ะคุณขาใครที่เคยมีคู่แล้วเลิกลากันมีความรู้สึกว่าอิสระรู้สึกว่าเราเรียนรู้ชีวิตคู่จนเราเบื่อแล้วอะเราอยากใช้ชีวิตแบบโสดอยากหาเงินอยากมีความสุขอยากทำในสิ่งที่ตัวเองอยากจะทำค่ะคุณคิดถูกแล้วในช่วงนี้นะคะให้โสดไปก่อนถือว่าจะดีค่ะสำหรับคนที่มีคู่นะคะเข้าใจกันมากขึ้นคุณขาผ่านเรื่องผ่านร้อนผ่านหนาวผ่านการทะเลาะวิวาทหนักมากแต่พอมาช่วงนี้คนที่มีคู่นะคะเกิดวันอาทิตย์บอกเลยค่ะมีความสุขอย่างแน่นอนนะคะคุณขา มาสู่เรื่องสุขภาพค่ะโรคภูมิแพ้กำเริบต้องระมัดระวังพักผ่อนให้เพียงพอคุณขาปัญหาคนเกิดวันอาทิตย์คือติดเรื่องของซีรีส์นอนดึกชีวิตโดยส่วนใหญ่แบ่งเวลาไม่เป็นเลยเกิดภาวะภูมิแพ้ได้ง่ายต้องระมัดระวังค่ะสำหรับคนที่เกิดวันจันทร์นะคะดวงการงานบอกเลยค่ะคุณมีโอกาสได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งคุณขาท่านผู้ชมทุกขาเพราะโอกาสดีคุณมาแล้วค่ะสังเกตไหมคะคนที่เกิดวันจันทร์ค่ะที่ผ่านมาเนี่ยพลาดโอกาสสำคัญหลายครั้งคุณขาแต่ปีนี้ประจำเดือนกุมภาคุณมีโอกาสแน่นอนคุณได้รับเลือกในการเลื่อนขั้นเลื่อนยศเลื่อนตำแหน่งโอกาสดีมาแล้วคุณขาในเรื่องของงานค่ะ มาสู่เรื่องการเงินนะคะการเงินก็ดีดีคุณขาอย่างที่ฉันบอกไว้ค่ะพออะไรเริ่มดีขึ้นการเงินสนับสนุนที่ดีคุณขาคุณจะได้รับโบนัสได้รับโอกาสที่ดีหรือเอาง่ายๆค่ะอะไรที่เคยทำไว้นะคะแล้วรู้สึกติดค้างต่างๆมันเคลียร์ทั้งหมดแล้วกลับกลายเป็นผลลัพธ์ทางการเงินที่ดีถือว่าดีมากค่ะ มาสู่เรื่องราวของความรักคนโสดคุณขาท่านผู้ชมทุกขาบอบช้ำแล้วเกินดิฉันบอกเลยค่ะคนโสดเพิ่งอกหักมาเพิ่งเจอรักสามเศร้ามาเพิ่งเจอโดนทิ้งมาหรือรักใครแล้วเจอคนมีเจ้าของขากลับมาพักใจตัวเองอย่าดันทุลังในช่วงนี้คุณขาพักผ่อนซะบ้างนะคะคุณบางครั้งความรักอาจจะไม่ใช่ในช่วงนี้ยิ่งดันทุรังยิ่งเจ็บตัวค่ะถอยห่างแล้วจะดีค่ะคุณขาท่านผู้ชมทุกขาสำหรับคนที่มีคู่นะคะดิฉันบอกเลยค่ะช่วงนี้เนี่ยหยุมหยิมค่ะคุณขาตัดความหยุมหยิมไปบ้างบางทีเรามีความรู้สึกว่าไปจุกจิกเรื่องนั้นจุกจิกเรื่องนี้ไปนู่นนี่นั่นคุณขาความรักอาจจะพังได้ช่วงนี้ปล่อยอะไรได้ปล่อยค่ะแล้วดูอยู่ห่างๆคุณขาเพราะชีวิตคู่ช่วงนี้ทะเลาะกันเหลือเกินต้องระมัดระวังสักนิดหนึ่งค่ะคุณขา เรื่องสุขภาพนะคะระมัดระวังเรื่องอาหารการกินคุณขาต้องดูดีๆค่ะเพราะมีภาวะเรื่องลำไส้มีภาวะเรื่องของอาหารเป็นพิษมีโอกาสต้องระมัดระวังในการกินค่ะสำหรับคนที่เกิดวันอังคารค่ะดิฉันบอกเลยนะคะดวงการงานค่ะคุณรอบคอบซะหน่อยคุณขาที่ผ่านมาคุณเก่งเป็นคนมีความสามารถเป็นคนเก่งรอบด้านทุกสิ่งอย่างเก่งมากมากถ้าเปรียบเสมือนตำแหน่งคือเป็นฝ่ายขายเก่งขายอย่างเดียวแต่ไม่เก่งเอกสารคุณขาแต่สุดท้ายผิดพลาดเรื่องเอกสารเยอะมากดังนั้นปีนี้โดยเฉพาะประจำเดือนกุมภาพันธ์หากคุณต้องรอบคอบให้มากโดยเฉพาะเรื่องการงานคุณขาคุณเก่งอยู่แล้วล่ะดูเอกสารให้ดีมีความละเอียดรอบคอบนะคะทบทวนทุกสิ่งอย่างให้ดีแล้วทุกอย่างจะผ่านไปได้แต่ถ้าคุณไม่รอบคอบคุณขาโอกาสผิดพลาดครั้งยิ่งใหญ่จะตามมาต้องระมัดระวังและมีสติให้ดีค่ะ มาสู่เรื่องการเงินนะคะคุณขาดิฉันบอกเลยค่ะงานเนี่ยอาจจะมีปัญหาเล็กน้อยแต่การเงินคุณอะไรก็ตามที่เคยซื้อไว้ไม่ว่าจะเป็นซื้อสลากซื้อลงทุนทองลงทุนใดๆก็ตามมีโอกาสฝืนบอกเลยค่ะการเงินมีโอกาสได้รับการปันผลที่ดีมีโอกาสได้รับเงินพิเศษถือว่าดีมากๆในเรื่องราวของการเงินค่ะ ความรักนะคะคนโสดดิฉันบอกเลยค่ะคุณขามีคนเข้ามาให้หวั่นไหวนะคะคุณขาเพราะเขาอาจจะต้องการแค่เพื่อนสนิทแต่ไม่ใช่แฟนคุณช่วงนี้เป็นช่วงจังหวะที่ความรักค่ะโดยเฉพาะคนโสดเนี่ยต้องห่างนิดนึงคุณขาเขามาแค่เพื่อนเขาไม่ได้จริงจังคุณขาท่านผู้ชมเจ้าขา สำหรับคนที่มีคู่ค่ะช่วงนี้อารมณ์แปรปรวนอารมณ์หูมากมายคุณขาดังนั้นใจเย็นๆนิ่งๆพูดคุยกันให้ดีแล้วคุณจะผ่านไปได้แต่ถ้าคุณใช้อารมณ์มีโอกาสแยกกันอยู่อย่างแน่นอนค่ะ มาสู่เรื่องสุขภาพนะคะคุณดูแลตัวเองดีมากค่ะช่วงนี้เนี่ยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการพักผ่อนเรื่องการใช้ชีวิตต่างๆดิฉันไม่ห่วงค่ะสุขภาพดีวันดีคืนค่ะสำหรับคนที่เกิดวันพุธนะคะทั้งกลางวันและกลางคืนค่ะดิฉันมาซัมรวมให้เรียบร้อยแล้วนะคะคุณขาท่านผู้ชมเจ้าขามาถึงเรื่องการงานคุณขาช่วงนี้เป็นช่วงระหว่างที่คุณปรับตัวเพราะคุณกำลังอยู่ในตำแหน่งใหม่คุณกำลังได้รับโอกาสดีๆหรือคุณกำลังเข้าทำงานในที่ใหม่คุณขาปรับตัวให้ดีดิฉันอยากจะบอกแบบนี้ค่ะเข้าเมืองตาหลิวต้องหลิวตาตามนะคะอย่าไปขวางอะไรคนเยอะมากใช้คำพูดดีๆนอบน้อมนะคะถือว่าดีที่สุดสำหรับการเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆดีที่สุดค่ะ มาสู่เรื่องการเงินนะคะดิฉันบอกเลยค่ะคุณมีโอกาสนะคะจากการลงทุนต่างๆอะไรที่เคยลงทุนไว้แล้วเก็บเกี่ยวได้คุณขาแล้วปีนี้เองโดยเฉพาะตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์เนี่ยคุณกำลังจะตัดสินใจลงทุนใดๆก็ตามตัดสินใจเถอะค่ะเพราะเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีของการลงทุนโดยเฉพาะเรื่องการเงินค่ะส่วนความรักนะคะคนโสดดิฉันบอกเลยคุณขาคุณมีเสน่ห์มากมากช่วงนี้เป็นช่วงระหว่างที่มีคนเข้ามาตลอดเวลามีเข้ามาทุกเรื่องราวทั้งหมดมาทุกมุมคุณขาตั้งแต่คนนั้นคนนี้คนนู้นคุณเลือกไม่ได้คุณเพราะอะไรทราบไหมคะเพราะคุณยังไม่เปิดใจพร้อมจะรับรักกับใครคุณดิฉันบอกคุณแบบนี้นะคะถ้าเกิดในกรณีคุณยังไม่พร้อมนะคะคุณอย่า ตกปากรับคำเรื่องความรักกับใครค่ะให้ปฏิเสธไปเลยให้เหลือแค่เพื่อนแต่ถ้าเกิดคุณพร้อมคุณบอกรักไปเลยช่วงนี้ถือว่าดีฟังดีนะคะถ้าไม่พร้อมให้ปฏิเสธถ้าพร้อมก็บอกเลยถือว่าดีในเรื่องความรักสำหรับคนโสดค่ะ ส่วนคนที่มีคู่นะคะคุณขาดิฉันบอกเลยค่ะคุณรอคอยการมี บุตรนะคะรอคอยในเรื่องราวการขอแต่งงานรอคอยทุกเรื่องราวการรอคอยคุณเริ่มสมความปรารถนาแล้วค่ะมีโอกาสนะคะที่จะมีลูกมีบุตรหรือเอาง่ายๆเนี่ยจะมีโอกาสได้รับการขอการแต่งงานคุณคะเป็นพิเศษและครั้งสำคัญในชีวิตถือว่าดีมากๆค่ะ ส่วนเรื่องสุขภาพนะคะบอกเลยค่ะคุณขาปัญหาเรื่องผื่นคันมาแล้วคุณขาโดยเฉพาะอาการภูมิแพ้ต่างๆโดยเฉพาะเรื่องแพ้แพ้แพ้และแพ้ต่างๆคุณต้องดูแลตัวเองดีนะคะโดยเฉพาะการพักผ่อนให้เพียงพอคุณแล้วสุขภาพจะดีขึ้นด้วยค่ะสำหรับคนที่เกิดวันพฤหัสค่ะดิฉันบอกเลยนะคะดวงการงานหากช่วงนี้คุณคิดหนักนะคะเพราะเพิ่งมีการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญมาทำให้คุณกังวลใจว่าเอ๊ะคุณจะยังไงคุณจะทำได้ไหมคุณกำลังจะลังเลหรือคุณกำลังจะมีความรู้สึกว่ายุติหรือเดินต่อดิฉันแนะนำแบบนี้นะคะสำหรับใครที่ได้งานใหม่แล้วก็กำลังอยู่ในช่วงที่รู้สึกว่าเข้ากับเพื่อนไม่ได้เข้ากับคนไม่ได้เข้ากับใดๆไม่ได้คุณขากลับมาเตรียมความพร้อมใหม่แล้วลุยใหม่คุณขาสิ่งที่คุณตัดสินใจมาถือว่าดีแล้วนะคะหรืองานที่เก่าคุณเองคุณมีความรู้สึกว่าอาจารย์ขาหนูไม่อยากจะอยู่แล้วหนูไม่อดทนแล้วได้ได้บลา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 คุณขาคุณต้องอดทนนะฮะเพราะในภายภาคหน้าเราไม่รู้ว่าเป็นอย่างไรเอาวันนี้ทำวันนี้ให้ดีที่สุดค่ะใครได้งานใหม่ทำให้ดีใครอยู่งานเก่าก็ต้องอดทนทำไปถึงที่สุดทุกอย่างจะดีใกล้แล้วค่ะเรื่องราวดีๆจะเกิดขึ้นกับคุณโดยเฉพาะเรื่องของงานค่ะ ส่วนเรื่องการเงินนะคะรายจ่ายว่าไม่ได้คุณขามันเกิดขึ้นจากที่ผ่านมาในการซื้อทรัพย์สินซื้อบ้านซื้อรถการผ่อนใดๆระยะยาวยังคงต้องอยู่คุณขาท่านผู้ชมทุกขาแต่ให้กำลังใจตัวเองนะคะสุดท้ายท้ายสุดดวงการเงินช่วงนี้อาจจะมีความรู้สึกเครียดหน่อยแต่หลังจากนี้ไปการเงินจะดีค่ะส่วนเรื่องความรักนะคะอยู่ในช่วงศึกษาดูใจแต่นานหน่อยคุณขาเพราะอะไรทราบไหมคะคนเกิดวันพฤหัสโดยส่วนใหญ่เนี่ยชินกับการอยู่คนเดียวชินกับการใช้ชีวิตชินกับการเป็นแบบนี้มีความโลกส่วนตัวสูงคุณขาดังนั้นช่วงนี้เนี่ยใครที่มีแฟนกำลังดูใจคนวันพฤหัสเนี่ยต้องให้เวลาเขาหน่อยคุณขาหรือใครที่เกิดในวันพฤหัสเนี่ยช่วงเป็นคนโสดช่วงเนี่ยอย่าเพิ่งตัดสินใจถ้าคุณไม่แน่ใจคุณขาเท่ากับคุณไปทำร้ายคนทันทีโสดไปก่อนนะคะคบสถานการณ์เป็นเพื่อนสนิทกันไปก่อนแล้วทุกอย่างจะดีเพราะคุณยังไม่แน่ใจค่ะ สำหรับคนที่มีคู่นะคะคุณขาช่วงนี้ต้องกระชับความสัมพันธ์คุณขาเพราะมันห่างเหินฮะบางคือคุณบ้างานเกินไปคุณใช้ชีวิตโลกส่วนตัวเกินไปคุณลืมไปว่าคุณมีคนรักหรือเปล่าคุณกลับมาสร้างความสัมพันธ์ดีๆพูดคุยกันมากขึ้นแล้วทุกอย่างจะดีคุณขาสำหรับชีวิตคู่ค่ะเรื่องของสุขภาพค่ะต้องระมัดระวังออฟฟิศซินโดรมนะคะใครที่เคยเป็นแล้วจะกลับมาหนักกว่าเดิมคุณต้องระวังค่ะหรือใครที่ไม่เคยเป็นกำลังจะเป็นนะคะเพราะคุณหยุดอยู่กับที่คุณจดจ่ออยู่การทำงานและอยู่ในท่าเดียวแบบนี้คุณต้อง relax บ้างกายภาพบ้างนะคะลุกขึ้นมากายบริหารบ้างและทุกอย่างจะดีค่ะสำหรับคนที่เกิดวันศุกร์นะคะดวงการงานดิฉันบอกเลยค่ะคุณได้รับโอกาสดีๆจากเดิมที่โอกาสไม่เคยเข้ามาเลยคุณขาช่วงนี้เป็นช่วงระหว่างที่นายเนี่ยอยากทดสอบฝีมือคุณ สวรรค์ต้องการอยากเทสคุณว่าคุณผ่านงานตรงนี้ได้ไหมคุณทำได้ไหมคุณขาที่ฉันอยากจะบอกคุณแบบนี้นะคะเมื่องานภาระคุณหนักขึ้นเนี่ยอย่าคุณอย่าปฏิเสธนะคุณอย่ามีความรู้สึกไม่อยากทำอยากจะลาออกให้คุณทำมันไปให้ได้คุณขาเมื่อคุณผ่านงานตรงนี้ไปได้เนี่ยดิฉันบอกเลยบทพิสูจน์จะทำให้คุณสำเร็จขึ้นและคุณโตขึ้นในสายงานช่วงนี้อาจจะหนักหน่อยแต่ถ้าผ่านไปได้ถือว่าจะดีค่ะดวงการเงินดิฉันบอกเลยค่ะรายรับรายจ่ายถือว่าดีแต่บริหารจัดการในเรื่องของกิเลสให้ดีคุณขาสำหรับใครที่พร้อม F ตลอดเวลาต้องระมัดระวังค่ะคุณขาเพราะคุณ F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  ค่าใช้จ่ายทั้งนั้นไม่ได้ใช้เลยคุณขาใครที่ช้อปปิ้งของออนไลน์โดยที่ไร้ประโยชน์ต้องตัดในช่วงนี้ดวงการเงินของคนเกิดวันศุกร์ต้องระมัดระวังคุณขามันจะหมดไปกับกิเลสค่ะ ส่วนคนโสดนะคะช่วงนี้เนื้อหอมมากมีคนเข้ามาไม่หยุดไม่หย่อนคุณขาแต่ต้องพิจารณาดีๆค่ะเพราะความรักของคุณเองเนี่ยมันมีหลายสิ่งคุณขาที่มันผ่านเข้ามาในชีวิตทำให้คุณเกิดความกลัวคุณขาคุณเคยทุ่มเทความรักใช่ไหมคะคุณเคยแบบประมาณว่าให้ความรักเต็มที่แต่สุดท้ายคุณผิดหวังคุณขาท่านผู้ชมทุกขานั้นคุณเลยกลัวไงกลัวความรักครั้งใหม่แต่ความรักในครั้งนี้ที่ฉันบอกเลยสำหรับคนโสดค่ะเขาจะแฝงมาในคำว่าเพื่อนคุณขาเพื่อนคุณคนที่เคยสนิทหรือคนรักเก่าที่เลิกลาไปแล้วอาจจะกลับมาเล่าใหม่คุณเองค่ะคุณขาคุณต้องระมัดระวังนะคะเพราะอะไรทราบไหมคะเพราะรักครั้งเก่าเนี่ยอาจจะกลับมาเหมือนเดิมก็ได้ใครจะไปรู้นั้นช่วงระวังนี้พักใจหน่อยเลือกดีๆบริหารจัดการดีๆอาจจะไม่ใช่ช่วงนี้ที่ตอบปากรับคำใครรอซะหน่อยดูพฤติกรรมดูนิสัยดูความเข้ากันได้แล้วทุกอย่างจะดีสำหรับคนโสดค่ะ สำหรับคนที่มีคู่นะคะบอกเลยหวานมากคุณขาหวานจนอิจฉาค่ะเพราะคุณผ่านร้อนผ่านหนาวคุณผ่านการให้อภัยเขาและเรามาแล้วคุณขาคุณดิฉันบอกเลยนะคะความรักของคุณเองคนข้างกายเนี่ยคุณคิดดูคุณผิดกี่ครั้งเขาก็ยังยอมรับคุณได้เขาผิดกี่ครั้งคุณยังให้อภัยเขาได้คุณขาดังนั้นดิฉันบอกเลยค่ะความรักครั้งนี้เริ่มต้นจากเดือนกุมภาพันธ์ความรักสำหรับคนเกิดวันศุกร์เนี่ยหวานอย่างแน่นอนคุณขาบริหารจัดการความรักให้ดีแล้วทุกอย่างจะดีแต่ช่วงนี้น่าอิจฉาสำหรับความรักในครั้งนี้ค่ะสำหรับเรื่องสุขภาพนะคะดิฉันบอกเลยค่ะช่วงนี้อาการปวดเมื่อยรุมเร้านะคะเมื่อยแขนเมื่อยขาเมื่อยตัวเมื่อยอริยบทต่างๆดิฉันแนะนำแบบนี้ค่ะให้รีแลกซ์ตัวเองนิดหนึ่งนะคะและทุกอย่างจะดีไม่งั้นเนี่ยปัญหาในภาวะเส้นยึดปัญหาภาวะเรื่องกระดูกเรื่องของสิ่งต่างอาจจะเกิดขึ้นได้เพราะคุณเนี่ยไม่ใช้ชีวิตในการออกกำลังกายเลยไม่รีแลกซ์เลยต้องรีแลกซ์หน่อยกายภาพซะหน่อยแล้วทุกอย่างจะดีค่ะคุณขา สำหรับคนที่เกิดวันเสาร์ค่ะดวงการงานดิฉันบอกเลยนะคะโอกาสดีคุณมาแล้วค่ะจะมีเพื่อนมีเจ้านายเก่ามีผู้ใหญ่นะคะโอกาสดีๆโยนงานมาให้คุณคุณขาอาจจะเป็นงานฟรีแลนซ์อาจจะเป็นงานที่ปรึกษาอาจจะเป็นงานที่เขารู้สึกว่าเอ๊ะคุณมาไหมคุณมาอยู่กับเราไหมคุณมาทำที่นี่ไหมที่นี่ขาดตำแหน่งนี้คุณขาดิฉันบอกเลยมีโอกาสได้รับการหยิบยื่นที่ดีพิจารณาดีๆนะคะสำหรับใครที่เก่าที่ดีอยู่แล้วและไม่แน่ใจก็อยู่ที่เก่าไปก่อนแต่สำหรับใครต้องการความ challenge ต้องการความเปลี่ยนแปลงต้องการความแปลกใหม่ไปเถอะค่ะมันเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีของคุณในเรื่องของงานสำหรับคนเกิดวันเสาร์ค่ะ ส่วนเรื่องการเงินบอกเลยนะคะ คุณขารายรับเยอะแต่รายจ่ายก็เยอะไม่แพ้กัน เพราะคุณเป็นคนบ้าเทคโนโลยี คุณเป็นคนบ้ากับสิ่งใหม่ๆ คุณเป็นคนที่ต้องการอัปเดตอัพข้อมูลต่างๆใหม่ๆอยู่ตลอดเวลา คุณขาบางทีรายจ่ายเกิดจากกิเลสจากความสิ่งที่คุณเนี่ยสร้างมันขึ้นมา ต้องระมัดระวังรายจ่ายสักนิดนะคะ อะไรที่ไม่จำเป็นก็ไม่จำเป็นต้องระมัดระวัง อะไรที่จำเป็นถึงจะต้องจ่าย ดูแลบริหารจัดการรายจ่ายรายรับดีๆ แล้วทุกอย่างจะดีสำหรับคุณค่ะ ดวงความรักสำหรับคนโสดดิฉันบอกเลยคุณขาช่วงนี้คุณมีความสุขกับการคบเพื่อนนะคะเพราะเพื่อนเข้ามาแทนที่แฟนได้ดีที่สุดในช่วงนี้คุณขาท่านผู้ชมทุกขาและความรักของคุณเองสำหรับคนโสด คุณมีความรู้สึกว่าอยากจะทำงาน อยากจะทำเงิน อยากรวยมากกว่ารักต้องบอกนี้ ดังนั้นช่วงนี้เป็นช่วงที่คุณสบายสบายค่ะ มีเพื่อนมากกว่ามีแฟนค่ะ ส่วนคนที่มีคู่นะคะ ช่วงนี้อะไรก็นิ่งมากมายค่ะความรักก็นิ่ง ความผูกพันความสัมพันธ์ก็นิ่ง ทุกอย่างมีความรู้สึกว่ามันชืด มันเฉื่อย มันเอื่อยเอื่อยไปซะทั้งหมดคุณขาหาสิ่งกระชุ่มกระชวยมาทำหน่อยในกิจกรรมความรักคุณขาชวนกันไปเที่ยวไปรีแลกซ์ไปสร้างความสัมพันธ์ดีๆแล้วทุกอย่างจะดีสำหรับชีวิตคู่นะคะ ดิฉันบอกเลยค่ะ อย่าปล่อยให้เหงาแบบนี้นะคะ เมื่อเหงาแล้วอาจจะมีปัญหาในอนาคตได้ค่ะ เรื่องสุขภาพนะคะคุณขาความเครียดปล่อยวางบ้างคุณขาท่านผู้ชมทุกขาเพราะคนเกิดวันเสาร์โดยส่วนใหญ่มีภาวะความเครียดสูงเครียดสูงเครียดทุกเรื่องเอาทุกเรื่องมารวมกันหมดคุณขาดิฉันบอกคุณแบบนี้นะคะ ถ้าเครียดแล้วได้ตังค์เครียดเถอะค่ะและถ้าเครียดแล้วทุกอย่างมันดีขึ้นเครียดไปเถอะค่ะแต่เวลายิ่งเครียดยิ่งไม่มีอะไรดีขึ้น คุณขาปล่อยวางซะบ้าง ทุกอย่างเดี๋ยวมันก็ผ่านไป ถ้าคุณไม่รีแลกซ์อาจจะมีโอกาสตาม step เลยนะ ความเครียดสูงไมเกรน ซึมเศร้าตามเข้ามาคุณขาต้องระมัดระวังบริหารความเครียดดีๆแล้วทุกอย่างจะดีค่ะท่านผู้ชมเจ้าขาใครอยากรู้เรื่องดวง ใครอยากรู้เรื่องฮวงจุ้ยใครอยากรู้เรื่องลายเซ็นและตัวเลขค่ะ ทุกศาสตร์ที่คุณอยากรู้คุณสามารถกดด้านล่างได้เลยค่ะ
ซินแสเป็นหนึ่ง